สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงเรื่องราวของหนึ่งตัวละครที่เรียกได้ว่าหลายๆคนในตอนนี้เนี่ยกำลังแบบเป็นที่สงสัยเป็นที่อยากรู้เกี่ยวกับตัวละครตัวนี้เลย นั่นก็คือเรื่องราวของตัวละครยามาโตะนั่นเองครับยามาโตะเนี่ยเป็นลูกของไคโดก็จริง แต่ตอนแรกเนี่ยเราทุกคนต่างเชื่อกันว่ายามาโตะอ่ะมันเป็นผู้ชายครับแต่ตอนล่าสุดจาก spoil ตอนที่ 984 ได้เปิดเผยออกมาแล้วว่ายามาโตะนะครับผมเป็นผู้หญิงและมีใบหน้าที่สวยงามมากๆด้วยทำไมมันถึงย้อนแย้งกันขนาดนี้เนี่ยสรุปยามาโตะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายกันแน่นะครับในวันนี้เราจะมาหาคำตอบกัน และเราก็จะมานั่งคำนวณนั่งคิดวิเคราะห์กันด้วยว่าสุดท้ายแล้วยามาโตะนะครับผมจะเข้าช่วยลูฟี่สู้กับไคโดหรือเปล่า เรื่องราวจะเป็นเช่นไร เราไปเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่าครับอย่างแรกเลยนะครับผมเราจะขอแบ่งการวิเคราะห์นี้เป็น 3 ส่วนนะครับ 1 ก็คือเรื่องเพศของยามาโตะถ้ายามาโตะเป็นผู้ชายจะเป็นยังไง 2 คือถ้ายามาโตะเป็นผู้หญิงจะเป็นยังไง และ 3 นะครับผมถ้าเกิดยามาโตะเนี่ยเข้าร่วมกับลูฟี่จริงๆเขาจะเข้าช่วยลูฟี่ในการจัดการกับไคโดพ่อของเขาหรือไม่ หรือว่าสุดท้ายแล้วนะครับผมยามาโตะจะมาแค่หลอกลูฟี่และเปลี่ยนใจเข้าสู่พวกของไคโดแล้วก็แอบตลบหลังลูฟี่อีกทีหนึ่งเราจะแบ่งกันเป็นประเด็น 3 ประเด็นแบบนี้ก็แล้วกันครับและเราไปเริ่มประเด็นแรกกันเลยนะว่าถ้ายามาโตะเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่ผู้หญิงหรอกมันเป็นแค่ผู้ชายหน้าสวยเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับซึ่งแน่นอนแหละในวันพีซมันก็มีตัวละครลักษณะนี้ให้เราได้เห็นแล้วนะครับอย่างตัวของคีคูเองก็ตามเนี่ยคือหน้าสวยแบบเรียกได้ว่าเป็นผู้หญิงเด็ดกันเลยทีเดียวอะแต่กลับเป็นผู้ชายเฉยเลยอะไรแบบนี้นะครับและมากไปกว่านั้นนะครับผมในภาคของวาโนะเนี่ยตัวของตัวละครต่างๆในภาคนี้ก็จะมาในธีมที่ว่า เปิดมาเนี่ยจะเป็นอีกตัวหนึ่งก่อนแล้วค่อยปรากฏตัวขึ้นมาอ้อเป็นอีกตัวหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับหรือว่ามาในนามแฝงมาในการหลอกลวงก่อนเสมอนะมักจะเป็นแบบธีมอย่างเงี้ยเสมอเลยอย่างแบบตัวของคันจูโร่เองก็ตามตอนแรกมาเป็นคนดีสักพักกลายเป็นคนร้ายหรือว่าปู่เหี่ยวเนี่ยมาเป็นลุงแก่ๆอ่อนๆเลยไปๆมาๆนะครับผมอดีตของลุงแกเนี่ยยิ่งใหญ่เหลือเกินหรือรวมไปถึงยาซึเอะด้วยนะครับเป็นตะลุงอมยิ้มมาเลยครับแท้จริงแล้วในอดีตเขาก็เคยเป็นผู้ยิ่งใหญ่แบบมีชื่อเสียงเรียงนามกว้างไกลมาก่อนคือมีตัวละครลักษณะนี้เยอะมากๆเลยจะให้ยกตัวอย่างอีกเนี่ยก็มีแบบชูเทนมารุหรือว่าอาชูราโดจิอย่างเงี้ยก็มาใน2ชื่อเหมือนกันหรือรวมไปถึงเคียวชิโร่และเดนจิโร่ด้วยนะครับสุดท้ายก็กลายเป็นคนคนเดียวกันเฉยเลยอะไรแบบนี้คือมันมีเต็มไปหมดเลยนะครับผมหรือรวมไปถึงคามาโซกับคิวเลอร์หรือแม้แต่ตัวของเนี่ยลูกของโอเด้งเองฮิโยรินะครับผมก็ตอนแรกก็รู้จักกันในนามของโคมุราสกิก็ให้คนเดากันไปว่าเฮ้ยมันจะใช่หรือเปล่านะมันจะเป็นยังไงนะสุดท้ายก็ใช่จริงๆอย่างที่คนเดานั่นแหละครับผมและทีเนี้ยมันก็คงมาถึงตาของตัวยามาโตะแล้วล่ะยามาโตะนะครับผมแม้ว่าจะเป็นผู้หญิงที่มีหน้าตาสวยมากเนี่ยแต่มันอาจจะพลิกล็อกกลายเป็นผู้ชายก็ได้นะครับแล้วก็มีพลังแข็งแกร่งมากๆเลยซึ่งดูจากพลังที่เขาจัดการอุนติไปเนี่ยก็เรียกได้ว่า น่าจะเก่งอยู่ในระดับเดียวกับ3ภัยพิบัติเลยนะครับและจากปากคำของเขาที่เขาบอกว่าเนี่ยตัวของเขาประทับใจโอเด้งมากๆอยากจะเป็นแบบโอเด้งให้ได้เห็นโอเด้งเป็นเยี่ยงอย่างเลยผมก็เลยคิดว่าตัวของยามาโตะเนี่ยก็มีโอกาสสูงนะที่จะเป็นผู้ชายและเป็นผู้หญิงหน้าสวยเฉยๆเป็นแบบผู้ชายที่มีหน้าเหมือนผู้หญิงเพราะว่าจากปากคำหลายๆคนนะก็พูดคำแบบเรียกว่าลูกชายไคโดอ่ะเป็นแบบ son of ไคโดอ่ะก็แบบ ก็น่าคิดเหมือนกันว่าอาจารย์โอดะจะตลบหลังเราอีกทีหรือเปล่าแต่อันเนี้ยนะครับผมก็เป็นเซอร์ไพรส์แรกนะถ้าแบบว่ามันกลายเป็นผู้ชายที่แบบมีหน้าเหมือนผู้หญิงเนี่ยยังเซอร์ไพรส์ในระดับแบบที่พอเข้าใจได้แต่ถ้ามันกลายเป็นผู้หญิงไปเลยอ่ะมันจะยิ่งตลบหลังเราเข้าไปใหญ่นะมันจะยิ่งทำให้เราช็อกกันไปใหญ่เลยอะไรวะยามาโตะตอนแรกบอกเป็นลูกชายไคโดตอนหลังกลายเป็นผู้หญิงเฉย มันจะเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในการหักมุมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเรื่องวันพีซเลยก็ว่าได้ครับซึ่งต่อจากนั้นเนี่ยนะครับผมถ้าเราพูดกันว่าถ้ามันเป็นผู้หญิงจริงๆเนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้นะครับที่นอกจากสาเหตุที่ว่าตัวของยามาโตะเองอ่ะจะเห็นไอโอเด้งเป็นไอดอลมากๆแล้วเนี่ยมันอาจจะมีเหตุผลเบื้องลึกเบื้องหลังอีกก็ได้เพราะว่าตัวของไคโดเนี่ยเรียกยามาโตะที่เป็นผู้หญิงว่าเป็นลูกชายอ่ะตัวของไคโดอาจจะมีปมหลังแล้วก็อาจจะเป็นต้นเหตุของการทะเลาะระหว่างครอบครัวกันก็ได้นะครับเช่นไคโดเนี่ยอยากมีลูกชายมากๆเลยแต่พอมีลูกออกมากลายเป็นลูกสาวเนี่ยก็แบบโอ้โหไม่เอาไม่อยากจะได้เลยครับก็เลยจัดการเลี้ยงยามาโตะซึ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยนะครับผมให้โตมาแบบผู้ชายหรือเปล่าแบบตั้งชื่อก็เป็นชื่อผู้ชายถูกป่ะยามาโตะบ้านใครชื่อผู้หญิงแต่งตัวก็เป็นเหมือนซามูไรเป็นผู้ชายหมดเลยสอนวิธีการต่อสู้ใช้กระบองแบบตัวเองเนี่ยก็เป็นการต่อสู้สไตล์ผู้ชายหมดเลยนะครับผมและด้วยความที่ว่าตัวของยามาโตะที่เป็นผู้หญิงเนี่ยถูกบังคับให้โตมาแบบผู้ชายตั้งแต่เด็กอ่ะแล้วพอมาเห็นความห้าวหาญของโอเด้งเนี่ยก็เลยคิดอยากจะต่อต้านพ่อตัวเองทำให้เกิดการขัดแย้งกันในครอบครัวกลายเป็นปัญหาระหว่างไคโดและยามาโตะเป็นปัญหาพ่อลูกไปเลยก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นเหมือนกันและผมคิดว่าถ้ายามาโตะมันเป็นผู้หญิงจริงๆอ่ะทฤษฎีนี้เนี่ยก็คงจะเป็นทฤษฎีที่แบบเข้าข่ายที่สุดแล้วว่าทำไมยามาโตะมันถึงแบบไม่อยากอยู่กับไคโดเลยนะถึงเป็นปัญหาระหว่างลูกกับพ่อได้อะถูกไหมและในกรณีนี้เนี่ยนะครับผมไม่ว่าไคโดเนี่ยนะครับจะมีลูกเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอ่ะยังไงตอนสุดท้ายผมก็คิดว่าตัวของยามาโตะเนี่ยจากการเปิดฉากมานะมันน่าจะอยู่ฝ่ายของลูฟี่แล้วแหละครับผมมันคงไม่น่าจะย้ายฝ่ายหรอกครับมันน่าจะช่วยลูฟี่ในการต่อสู้กับไคโดแล้วซึ่งถ้ามันเป็นผู้หญิงจริงๆเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะมีคนเชียร์นะให้มันเข้ามาเป็นลูกเรือคนที่10ของลูฟี่แทนซึ่งแน่นอนแหละมันแซงคนอื่นแซงคิวกันมายับเลยคิวตอนแรกนี่มีใครนะแครอทถูกไหมครับแครอทนี่ก็มานำเหมือนกันนะจากนั้นเนี่ยพออุนติโผล่มานะครับผมอุนติก็มาแซงแครอทเลยซึ่งผมคิดว่าเอาจริงๆไอ้แครอทมีโอกาสมากที่สุดแล้วต่อจากนั้นเนี่ยนะครับผมก็เป็นยามาโตะที่แซงทางโค้งมาเลยนะครับผมแบบตอนแรกแครอทแม่งพุ่งมาสักพักหนึ่งอุนติแซงมานะครับจากนั้นนะครับผมตัวของยามาโตะแม่งติดไนตัสมาเลยอ่ะซึ่งผมคิดว่าถ้ายามาโตะเนี่ยสามารถช่วยลูฟี่ในการทำเป้าหมายของโอเด้งให้กลายเป็นจริงได้อ่ะมันก็มีโอกาสสูงมากๆนะที่ตัวของยามาโตะจะออกผจญภัยไปพร้อมกับตัวของลูฟี่ต่อเพราะว่าถ้าเป้าหมายของโอเด้งสำเร็จแล้วอ่ะยามาโตะก็ดูจะไม่มีเป้าหมายอะไรแล้วถูกปะหรือไม่ยามาโตะนะครับผมก็อาจจะกลายเป็นหัวหน้าโจรสลัดร้อยอสูรรุ่นต่อไป อารมณ์เหมือนคาตาคุริที่รอเสียบตำแหน่งหัวหน้าอยู่แล้วแหละครับผมรอเสียบตำแหน่งกัปตันกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมอยู่แล้วแล้วผมก็คาดว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันคงจะเป็นเหมือนแบบจักรพรรดิรุ่นใหม่อ่ะมีลูฟี่มียามาโตะมีคาตาคุริก็คงเป็นอะไรที่แจ๋วน่าดูไปเลยและลองคิดดูว่าถ้ามันโก้เนี่ยตอนนี้อาจจะไม่ได้แบบพูดได้เต็มปากว่าเป็นกัปตันเรือกลุ่มหนวดขาวนะแต่ในทางแบบปฏิบัติอ่ะมันก็ใช่ไปแล้วนะครับเท่ากับว่าจักรพรรดิรุ่นใหม่อ่ะมันจะเป็นพวกของลูฟี่หมดเลยนะรวมไปถึงลูฟี่ด้วยเองก็ตามเนี่ยนะครับผมลูฟี่คาตาคุริยามาโตะมันโก้และเดี๋ยวอีกไม่นานหนวดดำนะครับผมก็คงถูกเขี่ยไปก็เรียกได้ว่ากลายเป็น4จักรพรรดิแห่งยุคใหม่อย่างเต็มตัวยัดเข้โคตรเท่เลยว่ะมันก็น่าจะเป็นเรื่องราวที่ออกมาได้ประมาณนี้นะแต่ผมคิดว่ามันมีโอกาสไหมถ้ายามาโตะเนี่ยจะมาหลอกลูฟี่แล้วสุดท้ายอ่ะค่อยเปลี่ยนกลับมาอีกทีกลายเป็นคนร้ายอีกทีนึงแบบหลอกมาตลอดอะไรแบบเนี้ยในส่วนตัวเองอ่ะคิดว่าไม่น่าจะมีโอกาสเป็นไปได้นะหรือไม่ก็ถ้าแบบจบเรื่องราวแล้วอ่ะจัดการไคโดเสร็จแล้วจะค่อยมาสู้กับลูฟี่อันเนี้ยก็พอเป็นไปได้เหมือนกันแต่ผมคิดว่าไม่ว่าจะยังไงก็ตามเนี่ยนะครับยามาโตะน่าจะได้ร่วมมือกับลูฟี่ต่อสู้กับไคโดแล้วล่ะและนี่ก็เป็นบทวิเคราะห์สั้นๆในวันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดไปกระผมคงต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยเราจะทำการเจาะลึกเรื่องจักรพรรดิแห่งยุคใหม่ขึ้นมาเลยประกอบไปด้วยลูฟี่เองยามาโตะเองคาตาคุริเองแล้วก็มันโกเองนั่นเองครับรอดูกันในคลิปหน้านะวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมกดปุ่มไลค์กด Subscribe ให้เราเช่นเคยแล้วถ้าคลิปนี้มันมีเสียงซ่าๆแทรกเข้ามาเนี่ยไม่ได้เพราะไมค์ผมพังนะแต่คือฝนแม่งตกหนักมากหนักจริงๆนึกว่าพายุเข้าแล้วเราจะไม่อัดก็ไม่ได้ไงครับผมเพราะว่าเราทำงานกันทุกวันเนี่ยเราอยากจะปล่อยคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูกันอย่างรวดเร็วจะฝนตกฟ้าร้องจะแดดออกอะไรเราทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูกันหมดอันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องราวทั้งหมดนะครับวันนี้ลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ